วัดหนองกระทุ่ม อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ศาสนสถานที่ประดิษฐานพระพุทธเมตตาและพระพุทธเจ้าองค์ดำ หรือหลวงพ่อองค์ดำอันศักดิ์สิทธิ์ ที่สร้างจำลองและอัญเชิญมาจากแดนพุทธภูมิประเทศอินเดีย ศาสนสถานศูนย์รวมจิตใจของชุมชนและจังหวัดนครราชสีมา ที่มีความสัปปายะ สมถะ และเรียบง่าย ภายใต้วัฒนธรรมท้องถิ่น ทั้งอุโบสถและวิหารดิน สัจวัตถุที่โดดเด่นเป็นสง่า
อยากจะสร้างเรือนย่าโม เพื่อเป็นการประกาศ คุณงามความดีของแม่ย่าโมแม่ย่าบุญเหลือ อยากจะหล่อรูปแม่ย่าโมในท่านั่ง แล้วก็สนทนากับแม่ย่าบุญเหลือเพราะเราจะเห็นแต่รูปแม่ย่าโมยืนแล้วก็ถือดาบ แต่ในมุมของย่าที่อยู่กับลูกหลานเนี่ยนั่ง กินหมาก พูดคุยปรึกษากับย่าบุญเหลือเนี่ยเมื่อคนมาที่วัดก็จะได้ไปกราบย่าโมเพราะว่าแผ่นดินเมืองโคราช เรารักแม่ย่าโดยเฉพาะย่าโมย่าบุญเหลือคือต้นแบบ ของการเสียสละ ตำแหน่งอยู่ได้ไม่นานแต่ตำนานอยู่ได้ตลอดไป
จากแนวคิดพระพีรานุวัฒน์อริยานุวัตโต ผู้ริเริ่มและพัฒนาวัดหนองกระทุ่มให้เป็นรมณียสถานสำหรับการแสวงบุญนำมาสู่การเริ่มดำเนินงานในเดือนของแม่ คือเดือนสิงหาคมปี 2567 ตามปณิธานที่ได้ตั้งไว้ คือการเททองหล่อรูปพระโพธิสัตว์ปางประสูติซึ่งถือกำเนิดจากครรภ์ของพุทธมารดา หล่อรูปสองพระมหาเทวี ผู้ให้กำเนิดความอุดมสมบูรณ์คือพระแม่ธรณีและพระแม่โพธิ์ศพและหล่อรูปเหมือนสองวีรสตรีแห่งเมืองโคราช คือท้าวสุรนารีหรือย่าโมและย่าบุญเหลือ พิธีเททองหล่อรูปพระโพธิสัตว์ปางประสูติหรือที่เรียกกันว่าพระพุทธเจ้าน้อย การเททองหล่อพระแม่ธรณีพระแม่โพธิ์ศพและหล่อรูปเหมือนย่าโมและย่าบุญเหลือ โดยในพิธีมีพระพรหมวชิระนายกที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 11 เจ้าอาวาสวัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหาร พระพรหมเสนาบดีที่ปรึกษากรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดปทุมคงคาราชวรวิหาร และพระพรหมวชิระธีรคุณเจ้าคณะภาค 11 เจ้าอาวาสวัดทองนพคุณ เป็นผู้แทนสมเด็จพระพุทธาจารย์ร่วมเป็นประธานในพิธี พร้อมคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์คณะพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลและคณะสงฆ์ในประเทศไทยร่วมในพิธีด้วย ในการนี้คณะเจ้าภาพเอกได้เป็นผู้ร่วมสร้างคุณประโยชน์อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา ประกอบด้วย คุณกอบพรจันตรี คุณนฤทธิ์คุณสุภานันทนาอภิวงศ์ คุณสมชายอโนไทยยืนยง พร้อมคณะเจ้าภาพอุปถัมภ์ได้แก่ อาจารย์สมพงษ์รัตนสุมาวงศ์พร้อมคณะศิษย์ คุณสุภาวรเศรษฐการกิจ คุณอนันต์ คุณสุวรรณี สุพรพิพัฒน์ และคุณวีรชัย คุณโยสุธีแก่นภักดี การเททองหล่อสร้างองค์รูปเคารพพระโพธิสัตว์ปางประสูตินับเป็นการประกาศพุทธานุภาพตามนัยยะแห่งปฐมสมโพธิกถากล่าวว่าเมื่อพระราชกุมารเสด็จจากพระครรภ์โพธรของพระราชชนนีแล้วท้าวสุทธาวาสมหาพรหมได้เอาข่ายทองรองรับพระวรกายพระกุมารมิให้ตกถึงพื้น ต่อจากนั้นพระบรมโพธิสัตว์เจ้าได้เสด็จประทับยืนเหยียบพื้นแผ่นดินบ่ายพระพักตร์ไปทางทิศเหนือแล้วได้เสด็จพระราชดำเนินไปบนพื้นแผ่นทองซึ่งท้าวจตุโลกบาลถือรองรับได้7 ก้าวประทับยืนบนดอกบัวทิพย์อันมีกลีบร้อยกลีบแล้วได้เปล่งพระอภิสวาจาอันเป็นบุพนิมิตแห่งพระสัมมาสัมโพธิญาณ อันเป็นคติธรรมสำคัญว่า เมื่อมนุษย์พัฒนาตนสมบูรณ์ด้วยศักยภาพที่มีอยู่ในตนเอง มนุษย์จะเป็นผู้ประเสริฐเหนืออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออิทธิฤทธิ์ที่ดลบันดาลภายนอก เป็นผู้มีอิสรภาพ เป็นผู้มีอำนาจ มีชัยชนะเหนือกิเลสทั้งปวงได้ด้วยตนเอง การจัดสร้างเททองหล่อรูปเคารพของสองพระมหาเทวีผู้บริบูรณ์ พร้อมรูปเหมือนสองสตรีผู้มีคุณต่อแผ่นดิน เพื่อเป็นเทวตานุสติ เครื่องระลึกถึงคุณธรรมความดีงาม ผู้น้อมนำมาปฏิบัติ เจริญในทาน ศีล ภาวนา ยกระดับให้ตนเองเป็นดั่งเทวดา เป็นที่น่านับถือ ทั้งมีบทบาทในอุดมคติให้มนุษย์เกิดแรงบันดาลใจในการทำความดีละเว้นความชั่ว ประกอบอยู่ในวิหารธรรม เมื่อมีผู้เคารพสักการะรูปเคารพแห่งวัดหนองกระทุ่มทั้งหมดนี้ ยังให้เกิดอานิสงส์แก่ผู้ร่วมสร้าง ร่วมประกอบพิธี และร่วมบุญญกิริยา แม้เพียงมีผู้ร่วมอนุโมทนา ก็ยังให้เกิดผลบุญแก่สาธุชนทุกครั้งไป ไม่จำกัดกาล